นะครับ เครื่องให้ทันสมัย กินแล้วแข็ง
เชียงคานออกงานบ่อย
กินแล้วแข็ง
ทุกกิจกรรมเลย
ครับทุกอย่างเลยครับ เอ้า ไปจะเที่ยว ประมาณ10เที่ยว
ที่พาไป
ที่เพื่อนพาไปนะ
ไปรักษา
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย พอรพสตโอ้นี่ท่านประธานสภา
อ๋อ
ใครรับผิดชอบครั้งสุดท้าย ใครรับผิดชอบลุง
แต่
ใหญ่ไม่มาส่งเมียมา
2 3 4 5 6 7 8 9
รับผิดชอบหลักในโครงการ เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ครับ พี่น้องประชาชนได้รับฟังพอคร่าวๆนะครับ ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับทรงมีความห่วงใยและแคร์นะครับ ที่ดินทำกินโดยดำเนินการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีรายได้และความในพื้นที่
ก็เดี๋ยว
แถบนี้ด้วยนะครับ
ตอนท่านมาก็ อธิบายเลย
พื้นที่ของโครงการนะครับมีทั้งสิ้นนะครับ79ไร่1 งาน 50 แล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นหลังของเราได้
ต้น
พัฒนาต่อยอดไปด้วยว่านะครับ ทั้งแหล่งตลาดทั้งการบริหารจัดการนั้นอาจจะมีการมองเห็นที่
ปกติแล้วมันจะมีคนโยนอาหาร
น้อยลงไป
ตอนท่านมา เดี๋ยวให้ชุด กลุ่มเขาลง 4-5 ตัว
ถ้าเกิดจะเปิดให้เดินหน้าอีกก็ได้ เดินหน้าอีกครับ เพราะว่าไอ้นี่มันบางอยู่ดีอะ
แบ่งกันไป
พี่ว่าอยู่ทางเทิงครับ
เอาได้10มาไม่ค่อยเดี๋ยว
ปัจจุบันก็อย่างที่ พวกเราท่านได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับอย่างมีความ เศร้าโศกเสียใจมาสู่สมมหาลัยแล้วนะครับ วันที่ 13 ที่ผ่านมานะครับของท่านนะครับก็พวกเราก็ ยังจะ
เขาขึ้นไปอยู่ชั้นสองแล้วเขาไปอยู่หอเวียนคืนแล้วเขาไม่ได้อยู่หอเวียนแรก จะได้ใช่ไหม เพราะว่าเขาทำงานไง
ดอกไม้จันทร์เราทำด้วยใจ
ร่วมกันกับ
แอนเป็นการเปลี่ยนแปลงในนาวันนี้แต่น้ำจืดเลยครับ ผมพันตรีทองเพชรมงคลมนตรีอำเภอเชียงคานครับ
ผมร้อยโทเลื่อนขวัญเตี้ยนายทหารปฏิบัติงานโครงการ
นี่สมาชิกเก่าฮะ
บ้าน ครับ
ขอขอบคุณท่านและคณะด้วยความยินดียิ่ง นับเป็นโอกาสดีที่โครงการได้มีโอกาสได้ให้การต้อนรับโครงการท่านและคณะต่อไป โดยก่อนที่จะทำการนำเสนอวิดีทัศน์การดำเนินการของโครงการเต็มขอเรียนจากการดำเนินการภายในห้องประชุมแห่งนี้จะเรียนเชิญท่านและคณะได้เยี่ยมชมบูธจากการทางอำเภอเชียงคานโดยท่านนายอำเภอครับได้จัดส่วนราชการของอำเภอมาร่วมจัดแสดง โดยส่วนที่มาจัดแสดงเนี่ยก็คือส่วนราชการที่ให้การสนับสนุนโครงการมาโดยต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ สาธารณสุขแล้วก็เป็นราชการต่างๆ9ยุทธศาสตร์ของโครงการครับ
เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านคกงิ้วตำบลปากพระบรมราชินีนาถทรงมีความ
ปัญหาด้านโดยเฉพาะด้านสาธารณูปโภคครับซึ่งส่วนหนึ่งนำเรียนทางผ่านวิทัศน์ไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอาคารสำนักงานซึ่งณเวลานี้เนี่ยเข้าแผนของอาคารบก.สำหรับเจ้าที่ได้ปฏิบัติงานแล้วก็เรื่องของ ระบบห้องสุขาอีกด้านซึ่งของทางโครงการอยู่ แล้วก็ปัจจุบันก็ปัญหาอย่างเกี่ยวกับสาธารณูปโภคเช่นกันก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้าครับ ระบบไฟฟ้าผมขอเรียนให้ทราบเป็น2มิติในมิติแรกก็ อดีตท่านผู้ว่าที่ผ่านมานะครับครั้งที่แล้วเนี่ยก็ ให้การสนับสนุนโดย การผ่านต้องงบประมาณของการรับภาระตรงนี้ด้วยตัวเองครับซึ่งก็ได้รับการกมนจากได้สนับสนุนโครงการมาโครงการหนึ่งครับคือโซลาร์เซลล์ กำลังผลิตประมาณ50กิโลวัตต์ซึ่งกำลังขณะนี้เนี่ยผลิตแล้วสามารถ ทางรมนเนี่ยลิงก์กับทางไฟฟ้าส่วนกลางครับ ทางไฟฟ้าเขต50 บาทที่ว่าเนี่ยไม่สามารถเอามาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้รองรับเรื่องอาคารเนี่ยก็ ต้องใช้งบประมาณจำนวนพอสมควรครับซึ่งก็อยู่ระหว่างการประสานงานกับไฟฟ้าเขตร่วมกันแล้วก็เรียนให้ทราบใน
ครับผมขออนุญาตขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในการต้อนรับ อย่างดียิ่ง นะผมอยากจะเป็นผู้อำนวยการ สำนักงานประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระดำริและความมั่นคง
เป็นผู้อำนวยการพัฒนาภาค2ซึ่งรับผิดชอบจังหวัดเลยนะครับถ้าบอกว่าเป็นจังหวัดที่ท่านทุ่มเททรัพยากรแล้วก็ทำงานด้วยใจเขตของแขวงนะครับก็ถือได้ว่าและครั้งที่สองที่ผมมานี่ก็คือที่
ของ
ก็ได้ครั้งที่ส่วนของคำว่าเชียงคานอยู่ที่ไหนนะครับทั้งสิ่งแวดล้อมรวมทั้งนโยบายที่ได้รับมอบจากท่านพลเอกเฉลิมชัยศรีธิเราร่วมมือร่วมใจกัน ทำเพื่อพระนางเจ้า แล้วก็ไม่ว่าพระองค์สามองค์ให้เป็นรูปธรรมต่อ นะซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดของคำว่ารูปธรรมนะก็ไม่ได้จากอะไรหรอกหรือในการที่เราได้ไปตรวจเยี่ยมในหลายพื้นที่ผมก็เลยขออนุญาตให้ทางคณะได้แนะนำก่อนนะจะเริ่มจากเริ่มต้นจากท่าน
ไม่เคยรู้ว่ามีโครงการ พระราชดำริอยู่ที่นี่ นะ ไม่ทราบว่าที่นี่มีหมู่บ้านที่
แล้วฝึก ลูกหลานต่อไหม เนี่ยต้องให้เขามีเขาเนี่ย โรงแรมที่เขาทำนะฮะนี่ลองฟังนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมากลับไปโรงแรมที่ผมฝันอีกแห่งที่นี่นะฮะใจว่าพวกนี้นี่คือกันเกาเนี่ยเอาไป เนี่ยฮะอย่างเงี้ยไปให้ไปใช้งานเขามั่งแล้วจะได้เอามาอยู่ในโครงการป่าชุมประจำจังหวัดต้นไม้ เนี่ยให้ผม เชื่ออยู่แล้วว่าต้องอร่อย นี่ คุยท่านนายอำเภอคุยท่านปลัดเนี่ยผมอยากให้อย่างเงี้ยจะเพิ่มราคา ถูกต้องฮะ แล้วอย่างสมมติว่า ตัวเนี้ย ปลาของที่นี่นะฮะ มันก็จะ เป็นเครื่องควบกันไป การันตีด้วยแล้วพอถึงเวลาเรา ได้สองส่วน มาถึงนี่ก็ไม่ได้สอนฟรี ก็จะต้องมีสมมติว่าเอา มันก็จะได้ ใช่
ใช่ท่านทำประสานกับท่านใน เนี่ยตอนนี้เขากำลังทำงบประมาณ
เขาบอกว่า เขาเนี่ยทำไข่เฉพาะในฤดู พระจันทร์ข้างขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาตั้งเรื่องว่าพระจันทร์ข้างขึ้นสมเด็จท่านเสด็จมาสมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาที่คกงิ้วอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องราว คนมันก็จะเกิด นี่คือหัวใจของคำว่าทำไมที่นี่แล้วปกติกระท้อนลูกนึงเท่าไหร่ครับ ใช่ แล้วก็ถึงเวลาทำอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เก็บได้นานขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวจะได้ชิมบนอาหารมื้อกลางวันด้วย พูดแบบคน
อันนี้เป็นชาใบหม่อนที่ทำจากโครงการครับ
ขอบคุณมาก
คือชาตรงนี้คือสมาชิกโครงการเป็นคนผลิตเอง
ฮะเครื่องเนี่ยซีลเนี่ยเครื่องแพ็คอะไรอย่างเงี้ย
จาก
เนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยจีบเขาได้เลยที่ครูอะว่าให้เขามาใช้แบรนด์เราให้เขาช่วยคิดหน่อยอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ใช่ครับ โครงการนี้
ครับอันนี้เป็น ภูมิสัตว์ทั้งหมด แล้วทำอยู่ที่ไหนฮะ
เลี้ยงเป็ดพันเนื้ออยู่ที่
ผมอธิบายตัวอย่างนะฮะแต่ท่านอาจจะคิดเก่งกว่าผม คือวิธีคิดเดียวกันไหม กลุ่มเดียวกันไหมไข่เค็มกับ
อันนั้นมันอันนั้นจะอยู่ที่ท่าบน
อ๋ออันนี้อยู่ที่ไกลกันไหมฮะ
อันนี้คือกลุ่มในพื้นที่
เขาขายไข่เนี่ยนะเขาก็ไปเปิดเพลงเขาฟังนี่วิธีที่หนึ่งนะเปิดเพลงแล้วก็ไปตั้งยี่ห้อสมายเฮลตี้ มันก็เพิ่มราคาผมว่าหรือเปิดเพลงง่ายดี ครับ
ประมาณหากอง
ผมขอบคุณมากเลยเมื่อกี้เนี่ยผมเน้นคุณภาพชีวิตมากนะฮะด้วยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าที่เนี่ย จะต้องป้องกันโรคอะไร มากที่สุดแต่ผมมีไฟบังคับที่ต้องสอนการปฐมพยาบาลผู้ตกน้ำการ เนี่ยมันก็จะที่เราต้องซื้อของอยู่แล้ว
ไทยพวน
อ๋อนี่ไทยพวน
ครับ
ก็
เดี๋ยวถามรถ
เนี่ยเก่งมาก เนี่ย ไอ้นี่อีกอันนะ ที่พนมติดกับแปลงยามาทำ เข้าท่าแต่ผม และเนี่ยเราขาย ไปเรื่อยๆเลย
ส่งไปพร้อมกัน
พร้อมกันนะฮะ แต่ถ้าเราส่งที่เล็กๆอย่างเงี้ย เราไปทำที่ตลาดมันต้องอยู่ที่การบริหารจัดการแล้ว สมัยดั้งเดิมอยู่ที่นี่หรือว่าข้ามมาจากฝั่งนู้น แล้วก็มีไปอยู่ที่เพชรบุรีเมืองเขาย้อยเขาก็ทำบ้านได้ส่งมุงเมืองย้อมสีดำหมดท่าน
พอคือมีต้นทุนเดิมเยอะ
ใช่
มันก็เลยพอที่จะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวทานข้าวด้วยกัน
เป็นประธาน สภาครับ
แล้วต่างกับผีคนบกยังไงฮะ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เพราะเล่นที่ใดฝนตกครับนาย
ครับ ด้วยเลยฮะ
นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ปั้นใส่
ได้ขาย
ได้ขายด้วย เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตมันจับปลาลิงในกลุ่มนี้หรือที่เก่งๆหรือบางที่เนี่ย
หรืออะไรก็ว่าไป
เขาก็จะเอาเด็กที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษามาเป็นคนบรรยาย
เป็นมัคคุเทศก์น้อย
มัคคุเทศก์น้อยเหมือนเราไปที่ อุดรที่อะไรอะฮะ แล้วเขาก็จะได้จดจำด้วยว่าเฮ้ยพระองค์ท่านเสด็จมาเมื่อวันที่6 มีนา 37เมื่อวันที่6 กุมภาพันธ์ก็เป็นตำนานจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูก เลี้ยงปลาไก่กระชังเหรอฮะ
เดือน นี่คือประธานเลี้ยงปลา
ดีฮะ
ให้ความรู้กับ
ผมบอกว่าถ้ามีตังค์
สมาชิก
ใส่รวม